สมายโปรวิดีโอสวัสดีครับ หลังจากที่ YouTube ได้มาเปิดสำนักงานใหญ่ที่ประเทศไทย กระแสการสร้างรายได้กับ YouTube ก็มาแรงแซงทางโค้งเลยนะครับ เพราะว่ามันสมัครได้ง่าย ทำได้ง่าย แต่ก็โดนแบนได้ง่ายๆเช่นกันนะครับ
No.
ผมจะมาบอกกฎ 3 ข้อในการสร้างรายได้กับ YouTube ให้เพื่อนๆรอดจากการโดนแบนกันนะครับ เมื่อคืนนางซูซานวอซิกี้ซึ่งเป็น CEO ของ YouTube ได้มาเข้าฝันผมและเล่าให้ฟังว่า
3 rules for make money on YouTube. 1. Create advertiser-friendly content.
หมายความว่าในวิดีโอของเราทุกๆส่วน ตั้งแต่รูปภาพ เสียงเพลง วิดีโอ และในบางกรณีอาจจะรวมถึงการแคสเกมต่างๆ จะต้องไม่มีการละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่น มีหูมีตาหางยาว
2. Respect the community.
หมายความว่า เนื้อหาในวิดีโอต้องไม่สื่อถึงความรุนแรง ความอนาจาร อาวุธ ยา เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การต่อต้านบุคคลหรือองค์กร การแฮ็กระบบ และสิ่งผิดกฎหมายอื่นๆ และข้อที่ 3 คือ ห้ามคลิกโฆษณาตัวเอง หรือขอให้คนอื่นช่วยคลิกโฆษณาผมด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะโดนแบน AdSense Account ได้
หลอกเดียนไม่ได้หรอกนะคะ พอง
ผมจะเน้นไปที่การสร้างรายได้กับ YouTube ในรูปแบบที่เขาเรียกว่าสายขาวนะครับ คือมีรายได้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แบบน้ำซึมบ่อทรายครับ เพื่อนๆสามารถติดตามชมวิดีโอสอนการสร้างรายได้จาก YouTube เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ onlinevideomarketing.in.th ขอบคุณมากนะครับเมื่อคืนนางซูซานวอสซิกี้ซึ่งเป็น CEO ของ YouTube 3 2